สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC พี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถบ้านหนึ่งคันนะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะ นางฟ้าชัดๆเลยนะครับ คันนี้มากับ 1.6G นะครับ ออโต้ดูโอ7 speed นะครับ ปี 2011 นะครับ รถสวยเลย body เดิมเลย เล่มระดับมือเดียวนะครับ ได้เป็น 1.6 ตัว G ด้วย G Airbag ด้วยครับ ออโต้ดูโอเครื่องดูโอ7 speed แล้วเรียบร้อยนะครับ ปี 2011 นะ สภาพสวยเลย นี่ครับ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ให้ลูกค้า ได้ดูแบบเรียวๆเลย body หน้าหลังเดิมนะครับ สวยนะ สภาพดีนะ ได้เป็นตัว G Airbag ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะ หาเครื่องดูโออยู่นะ นี่ครับ คันนี้ผมแนะนำเลยมาใหม่ๆเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะ คันนี้ขับมาไกลจากชัยนาทเลยนะ ลูกค้าอยู่ชัยนาทนะครับ ภาษีพรบสคสิงหาคม 69 นะครับ นี่ครับ เปิดประตูด้านข้างมาสวยเนียนนะ คันนี้เป็นตัว G ด้วย มี Airbag นะครับ Airbag คู่นะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนเหมือนเดิมนะครับ เบาะเบอะสวยไม่ขาดเลย นี่นะครับ ปี 2011 เนาะ สภาพดีเลยใช้งานเลยครับ เบาะหน้าหลังสวยนะครับ ไม่ขาดเลย ภายในสวยสะอาดนะครับ นี่นะครับ ย้ำนะครับรถบ้านแท้ไม่มีจอดแท็กซี่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง test สตาร์ทภายในกันเลย ไปดูไปชมภายในกัน test สตาร์ทกันกุญแจมีรีโมทมาให้2ดอกนะครับ ก็สามารถกดปลดล็อกได้ปกตินะครับ วันนี้มาช่วงเย็นแล้วอาจจะแบบว่า แสงอาจจะมืดๆนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อมาถึงแล้วผมก็พยายามจะถ่ายให้ดีที่สุดนะครับ มีกุญแจครั้งแรกนะครับ ไฟเครื่อง Engine Eco ขึ้นโชว์ครบสตาร์ท ปิดสตาร์ททีเดียวติดชึ่งเลยนะครับเนี่ยก็คือเมื่อกี้เห็นไฟรูป Airbag ขึ้นโชว์ปกติเนาะ ทุกอย่างมีครบนะครับ คันนี้มาด้วยกัน2ระบบเป็นน้ำมันกับ LPG นะครับคันนี้ได้เป็น LPG หัวฉีดด้วยนะครับ test เปิดแอร์ นี่นะครับเปิดแอร์นะครับรอบไม่มีสวิงนะครับล็อกนิ่งปกติเนาะ สภาพค่อนข้างดีเลย วิทยุ โอเคครับใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยมีเสียงเรียบร้อยนะผมขออนุญาตปิดนะครับเดี๋ยวเผื่อติดลิขสิทธิ์นะครับ กระจกมองข้างด้านหลังซ้ายขวากระจก สามารถพับได้ เป็นไฟฟ้าพับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ผมเทสให้ดูนะทั้งกระจกมองข้างทั้งกระจกด้านข้างคนขับนะครับ4บาน ขึ้นลงได้ครบหมดนะครับหูช้างกระจกพับได้ปกติเสถียรนะครับ ในส่วนหลังคาสวยสะอาดนะครับนี่นะครับไม่มีดำเลย นี่ไฟเก๋ง ใช้งานได้ครบปกติมีมันมาเป็นแอร์แบ็กด้วยนะคู่ทั้ง ส่วนตรงนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ตัว G เดี๋ยวจะเป็นแอร์แบ็กส่วนใหญ่นะมีแน่นอนไม่ใช่ส่วนใหญ่ดิตัว G แอร์แบ็ก 100% ชัวร์ๆนะครับบางทีบางคันเป็น 1.6E มี E airbag ก็มีนะครับแต่ถ้าตัว G จะเป็น airbag 100% นะครับ ไปครับไปฟังเสียงห้องเครื่องกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนจะไปนี่นะครับ ผมแวะให้ดูเอกสารคร่าวๆนะกุญแจก็จะเป็น1ดอก2ดอกกับที่ผมสตาร์ทนะครับ นี่นะครับปี 2011 ชัดเจนนะครับ น้ำมันบวก LPG หัวฉีดแล้วก็ ไหลลงมาดูครับผมเปิดดูนิดนึงนะอันนี้คือลำดับหนึ่งนะครับ ลูกค้าขอดูเอกสารเพิ่มเติมได้นะครับนี่นะชัดเจนนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับประกันโอน 100% นะครับ ลูกค้าซื้อกับทางเราสบายใจได้หายห่วงนะครับไม่ต้องกลัวว่าโอนไม่ได้แต่อย่างใดนะ อันนี้ไมล์มาที่แท้ๆ199,000นะครับไมล์ไม่เกิน 200,000 นะ โอเคเลย ไปครับไปดูหน้าห้องเครื่องกัน รถสวย มาดูด้านหน้าดิไฟตัดหมอกมาครบเรียบร้อย คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ VVTi นะครับ ชักไม้วัดมานะครับไม่มีไอไม่มีควันนะลูกค้าดู ฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะ โลโก้มอกโลโก้โตโยต้าแบบที่ผมพยายามบอกให้ดูทุกคลิปนะครับ ตอนนี้สติกเกอร์ชัดเจนนะครับ เนี่ยไหลลงมา สวยเลย ด้านข้างสวยนะครับ เนี่ย 3L เห็นไหมเอ่ย เอฟเฟกต์แสงนิดนึงนะ คาหน้าสวยนะครับหม้อน้ำเดิมนะ 3R โอเค ด้านข้างมากลมๆอยู่ครบสวยนะครับเบ้าโช้คสวยนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบเสถียร แอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงอันนี้เป็นไอน้ำเลยนะดูนะครับแอร์นะ เย็นจริงๆ ชมด้านหลังครับ วันนี้พ่อค้าอาจจะกระตุกกระกักนิดนึงนะพอดีวันนี้เหนื่อยงานเมื่อวานดื่มเต็มที่ด้วยแหละทั้งวันเลย <laughs> เดี๋ยวผมเปิดท้ายดูแป๊บนึง ด้วยความว่าวันเสาร์เหงาได้ไงนะครับตื่นเช้าก็จะงงๆหน่อยนะ <laughs> เปิดท้ายนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายผมให้ดูนะครับนี่ฝากระโปรงนะโลโก้โตโยต้านะครับ สวยๆนะเนี่ยสวยๆเลยเห็นไหม นี่นะครับไหลลงมานะเนี่ยครับด้านข้างมาสวยนะครับ เนี่ยด้านหลังโอเคนะด้านท้ายโดนมานิดเดียวนะครับเนี่ยมีช่องไฟตรงนี้หน่อยหนึ่ง กระแทกหลังมานิดนึงนะครับ อันนี้ยางอะไหล่ อยู่ตรงนี้แล้วก็ ด้านหลังจะเป็นถังโดนัทนะครับนี่นะครับยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับถังโดนัทนะครับ เป็น LPG หัวฉีดนะครับ พร้อมใช้งานปกติเลย รถขับดีขับสวยเลย ขับดีขับสนุกช่วงล่างดีหมดนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแอร์เย็นเจี๊ยบภายในสวยนะ ลูกค้าท่านใดหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ LPG นะครับได้ไปคันนี้คุ้มแน่นอนได้เป็นรถบ้านแท้ๆด้วยเป็น 1.6G ตัว G นะครับ G Airbag Auto Duo ปี 2011 เลยนะครับ เครื่องยนต์เงียบกริบเลยโหไม่ได้ยินเสียงเลย สนใจนะครับดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะครับมาไม่ถูกโทร 0840062322 คิมนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับ 0840062322 คิมนะครับ สามารถ add ไลน์มาพูดคุยขอ Video call ดูรถได้ตลอดนะครับ ถ้าไม่สะดวกมาดูรถตนเองทางเรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อยากให้ทุกท่าน ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้รับของที่ดีสุดไว้วางใจกับทางเรานะ ทางผมมีรถแน่นอน 100% นะครับไม่มีโกหกไม่มีโกงแต่อย่างใดนะครับบัญชีผมถ้าจะมัดจำพูดคุยต้องเป็นสุภาชัยอิทธิธาดากรเท่านั้นนะครับบัญชีนี้เท่านั้นนะย้ำนะครับ ตอนนี้ต้องกันไว้ก่อนมิจฉาชีพเยอะนะครับ <laughs> แต่ถ้าไม่สะดวก มัดจำหรือให้ผมจัดส่ง สามารถมาดูรถหรือว่ารับรถเองได้เลยนะครับนี่ครับบ้านผม อยู่ตรงตลาดหมื่นล้านนะครับย้ำนะครับตลาดหมื่นล้าน ติดกับโรงพยาบาลไทรน้อยนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ย้ำเบอร์โทรอีกหนึ่งรอบนะครับ 0840062322 กิมนะครับ สุดท้ายราคาคันนี้นะครับผมลงขายอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับ บางทีลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ได้เลื่อนอ่านคอมเมนต์นะผมบอกนะตอนนี้เลยนะครับ 129,000 บาทคันนี้นะครับผมส่งฟรี100กิโลแรกแล้วก็ โอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีนะครับลูกค้าจ่ายเงินนี้ สามารถครอบครองเป็นชื่อของลูกค้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ วันนี้น้องขออนุญาตไปก่อนนะครับอาจจะผิดพลาดประการใดอาจจะพูดจาไม่รู้เรื่องบ้างรู้เรื่องบ้างก็ขออภัยจริงๆนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ